นกลม กราบใส่ทอนผ้าไหมให้ถึงที่ย้อนว่าการนี้สิทธิวิสุทธิวานนิ้วนบน้อมใส่มโนไม่ตั้งที่กวมเก่าเกสีเมื่อดีวิสุทธิวานสุพรรณถึงทวนมิ่งมวลลำลืนตั้งคืนคืนกองสุดที่น้องนั้นยิงสมมิ่งมาดใส่เอาสิทธิชัยไว้เคิงสมตั้งมโนใส่นบสิทธิชัยขึ้นไว้เคิงว่าเลิงล้วนทวนที่ย้อนว่าสีนี่ยังเกิงความเก้าเกสีเอาคุณภาษีนี่ยังเกิงเข้าเทิงพระสัพพยานส่องเบื้องพระนิรพานและอันข้ามาน้อมนั้นไม้หอมมาพร้อมกันสะพานเถิงทวนมิ่งมวลอันนั้นสิ่งสัพพสิ่งเลิงล้วนมิ่งมวลอันนั้นยิงแม่นมิ่งมงคลในสกล